สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านป่านะครับ นี่ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปไร่ข้าวนะครับ ก็จะมาช่วยป้าสร้อยกับพรานใหญ่เนี่ยเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มีรถมาด้วยนะครับ นี่ รถก็ไปทำงานในเมืองกลับมานะครับ นี่ หายไปนานนะ ก็ช่วงนี้เนี่ยฝนตกนะครับ ฝนตก เมื่อคืนก็ฝนตกนะ ต้องรีบทำนะครับ ข้าวเนี่ยให้มันเสร็จไวๆนะทุกคน ต้องรีบเกี่ยวแล้วก็รีบเอาขึ้นเกวียนนะ ให้มันเสร็จไวๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยข้าวของเรานะครับจะเสียหายนะ วันนี้ผมก็เลยชวนรถมา แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องผมอีกคนหนึ่งนะครับนำหน้าไปแล้ว ไปที่ไร่ข้าวแล้วครับนะ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยมาเกี่ยวข้าวนะครับ ไม่สบายนะครับ หลายวันเลยนะครับ ทุกคน เป็นไข้นะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นไข้มาลาเรียนะ ก็แม่ผมก็ดูแลผมครับ เกือบกลับไปบ้านนู้นไม่ถึงนะทุกคน ไปหายากินนะครับ ก็ตอนนี้ก็หายดีแล้วนะครับ ก็จะมาช่วยป้าสร้อยกับพรานใหญ่นี่แหละ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางนะครับ กำลังเดินทางไปที่ไร่ข้าวนะครับ ทุกคน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ไร่ข้าวนะครับ นี่ทุกคน ตรงนี้ก็เป็นลำธารเล็กๆนะครับนี่ เอาไว้ตักน้ำกินนะ ก็ตรงนี้เนี่ยมีไร่ข้าวนะครับ ของเพื่อนบ้านนะ อยู่ตรงนี้ เขาก็มาตักในลำห้วยเล็กๆแบบนี้นะครับ ทุกคน ตักน้ำกินได้นะครับ น้ำเนี่ยใสมากๆ ไปกันต่อดีกว่า ไป โอเค ทุกคน ตอนนี้มาถึงแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ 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 เดี๋ยวก่อน เราขอดี ขอดี ขอดี ทุกคนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะครับนี่
ใช่
โอเค ผมเนี่ยจะลอง ชอบกินเหล้านะครับเนี่ย
ดูไอ้คนที่มา
โอ้ ชอบกินเหล้านะ เอาเหล้ามาฝากนะครับลูกพี่ เอ้า โอ้โห มา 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 โอ้โห เอ้า กินไปสักสามกึ๊บนี่กินข้าวอร่อย โอ้โห นี่วันนี้ลุงก็มาด้วยนะ นี่ ก็มันมีไร่ของลุงเนี่ยครึ่งด้วยนะทุกคน ลุงก็มาช่วยนะเนี่ย เอาไป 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 แล้วของกูอยู่ไหน ของกูหมดแล้วครับ รู้ไหมปะ
ที่บ้านอะไร
น้ำเปล่าแล้วทุกคน
เฮ้ย ของจริงไม่มีเหรอวะ
ของจริงอยู่นี่ทุกคน เมื่อกี้หยอกนะ เมื่อกี้หยอก เมื่อกี้หยอกกันเนี่ยของจริงนะ
กินข้าวอร่อย
เออ นะ เมื่อกี้หยอกอะ ให้กินเยอะไม่ได้ครับ ลูกพี่เนี่ยกินเยอะแล้วมันเดี๋ยวงานไม่เดินนะ
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวนะ เมื่อกี้นี่คอนเทนต์นะ นี่ของจริงเนี่ย โอ้โห กินข้าวมีอะไรบ้างเนี่ย
มีแต่
มีอะไรเนี่ย
น้ำพริก
มีแต่น้ำพริก แล้วก็ผักนะ
อ๋อ กับเป็นกับผัก
นี่ ก็ข้าวก็เอาขึ้นมาบนกระต๊อบนะ นี่ ไอ้ที่เกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้ส่วนหนึ่งนะทุกคน ที่ผมมาคราวก่อนนะ ที่เกี่ยวไว้เนี่ย มันก็ตีไปแล้วก็ได้ผลผลิตมาแล้วนะ นี่ ประมาณนี้ นี่ รวงข้าวครับที่เราเนี่ย เก็บไปแล้ว นี่ ตรงนี้กำลังเกี่ยว ชุดนี้น่าจะเกี่ยวได้ยังไม่หมด ข้างบนนะครับ ที่ผมมาเกี่ยวคราวก่อนนะ ตรงนู้นนะครับ เก็บกันหมดแล้ว ก็ได้ประมาณนี้ ตอนนี้เที่ยงนะ มาถึงที่นี่ก็เที่ยงนะครับทุกคน มาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
กำลังกินข้าวกันอยู่นะ ผมก็ไม่กินข้าวแล้ว เดี๋ยวรอเริ่มงานเลยนะครับ วันนี้มีแต่คนหนุ่มๆแล้วครับมาเนี่ย โอ้โห ไม่รู้งานจะเดินหรือเปล่านะ <laughs> มันจะได้เรื่องหรือว่ามันจะได้มานอนนะครับ ผมดูทรงแล้วเหมือนอยากจะนอนนะคนนู้นเนี่ย ไม่รู้ว่าเมาเหล้าหรือเปล่า
มาถึงนอนแล้วมาถึงก่อนด้วย
มาแบบว่าเดินคนแรกเลยครับ
เสียงดังข้างทางอะ
เสียงดังข้างทาง
โอ้ ตลอด
เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนครับ นี่ครับทุกคน แม่ผมเนี่ยเก็บพริกนะครับ พริกในไร่ข้าวนะ ก็
ทำพริก
มันสุกเยอะเกินนะครับสุกเยอะเกินมันร่วงนะเลยเก็บมาแล้วก็ตากแห้งดีกว่านะ นี่ ราคาแห้งราคาแบบว่าตากแห้งเนี่ยราคาแพงกว่านะประมาณโลละเท่าไหร่
250อ่ะ
200
350
350ไม่รู้ว่ามันแล้วแต่ฤดูนะทุกคนแล้วแต่ตลาดนะครับ
เห็นเข้าข้ออยู่อ่ะ250
ความต้องการของตลาดเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
ทั้งคั่วป่ะ ทั้งคั่วด้วย
ไม่ต้องตัดขั้วใช่ไหม
ไม่ต้องตัด เขาบอกว่า 250
อ๋อบางที
บ้านเราไปไหน
โหตัดขั้วเนี่ยคือใช้เวลานานมากเลยนะ
ป้าแต่คั่วนี้ จอละ
นั่งตัดกว่าจะได้1 กิโลเนี่ยโอ้โห
ดอกกุ้มเนี่ย
นานนะ
คิดว่าคิดบ่เยอะจริงเนี่ย
มือนะ
บื้อบ่ะแม่สาว
ตรงนี้เราโคยไฟ
บักแห้งนะ
ตากแห้ง
แต่เดี๋ยวนี้มึงลูกที่มันไม่นี่หู
ดอก เป็นแค่ติญาบะนบะกิติกวดบ่
กิโลปอ
เกิน
ไอ้ว่าแม่ละคิดก็กิโลนี่
อันนี้นะ
กินนมดีกว่าด้วย
จะไม่ได้คิดมือนะกิโลไม่
ครับ
อืมแล้วคือแล้วก็คือ
ที่มือน่ะเดี๋ยวกิโจ
ลุงกินนม
อันเดี๋ยวไปมีกู
กินแต่เหล้าเดี๋ยวไม่มีประโยชน์นะ
แค่มือเนี่ยให้ทอดนี้ไปแก้แบบ
กินนมดีกว่า
นอกอะไรวะ
แข็งแรงนะร่างกายแข็งแรง
ใครแข่ง
ถังกันพูดให้ด้วย
แบบนี้เนาะ
นี่ทุกคน ก็ ไอ้
ไม่กวาดเลย
ความกำข้าวนะครับที่เราเกี่ยวไว้นะครับ ที่เกี่ยวไว้กำมือหนึ่งเนี่ย เราก็ออกมาฟาดนะครับเนี่ยมาฟาดกับไม้ท่อนๆเนี่ย ฟาดให้มันร่วงครับก็ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็แกะที่เรามัดนะครับออก ก็ข้างในเนี่ยมันจะติดอยู่ นี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนู้น
ไอ้ก็ไม่อยู่
ฮะ
ไอ้ก็ไม่อยู่
เขาว่าได้ขึ้นมา
ไม่รู้
เราอยากให้คน
ยังไม่มา
เราจะมาทุกวันแล้ว
เลยจะมาทุกวันเลย
ขึ้นมาเขาว่าได้ขึ้นมา
ให้คนนี้ละกันเนี่ย
พ่อกับแม่ก็รออยู่นะไม่มาสักทีนะครับ <laughs> บอกจะมาแล้วก็ไม่มานะ
เขาจะมา
ถ้าไม่มาก็บอกว่าไม่มาดีกว่านะ ไม่ต้องให้รอนะครับ
มาทุกวันแหละ เดี๋ยวพอดีบอที่บุเคียจะไปใส่กันเลย
นะ ขายดี
ขาคู่
มาชอบสาย
ได้ขาครูซ้อมคือครับ เข้า เลยพร้อมเลย คนเก่า
อาสาบ้านเลย
เอาวันนี้จะพาปลูกพาโปรนเนาะเจ๊ๆไป
ครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มงานกันแล้วนะครับนะ เพราะว่าผมดูจากท้องฟ้านะครับมืดครึ้มลงมาอีกแล้วนะครับนี่
เข้าแถวเลย
อากาศเนี่ยมืดครึ้มเนอะ เดี๋ยวจะเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับวันนี้ก็หลายคนนะครับ ต้องใช้กำลังคนเยอะๆนะ
วันนี้แจ็คพาแขกมาลงแขก
เพื่อให้มันเสร็จไวๆนะครับ นี่
แขกกินข้าวหน่อยวันนี้
รถ 1 2 3 4 2 4 6 6 คนนะครับทั้งหมด6 คน ถ้า6 คนเนี่ยก็ดีจะไวกว่าเดิมนะครับทุกคน
นายนมาบ้าเหรอ
เนี่ย ออกไปมาเข้าไปแล้วตีไปแล้วมูพูดนะกินเนี่ย
นี่อย่าจะเป็นนอก นาย มาบอกว่า
วันนี้ก็จะเกี่ยว
เออว่า
ในโซนนี้นะครับโซนนี้ นู่นเมื่อเช้าน่าจะเกี่ยวกันตรงนู้นใช่ไหมลุง นู่นตรงนู้นนะครับเมื่อเช้าเกี่ยวกันตรงนู้นเว้งนู้นนะ
高热了吧？
วันนี้ก็จะเกี่ยวกัน
搞么？
นี่ขึ้นไป
我
งั้นนู่นเลยนะครับ ทำงานหลายคนครับสนุกดี
เนี่ยไงสามีน้องคือ
มา
เราก็ดูเข้าบ้านเลยมือ
แล้วมันก็เรียกกูได้เลย จะมุก ได้ละ
ว่า
อ่า
พักพักพัก ไม่ให้แล้ว ซื้อมาซื้อเคลียร์เลยซื้อแล้วเราพอคุณลุนไม่ให้มันเนี่ยอาซามันเนี่ยมาไว้จะหนึ่งโยนกุยมันเลย แต่รีอ่ะ แล้วพอเลยลูกยาซาบแล้ว แล้วพอดีพอดีพอขี้มันเนาะ แล้วอาเจสุชี้แค่คู่เขาเนี่ยซารีอ่ะ อาซารีอ่ะแต่ก็แบบนี้ท่อว่าเดบานเขาไอ้สาโคตรเด่น
ครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ย เริ่มงานตั้งแต่ตอนเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง ทำงานได้แล้วประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ นั่งพักกันก่อนนะ อันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ดื่มน้ำนะครับ เราค่อยลุยงานกันต่อนะครับ อากาศเย็นมากๆลมเย็นนะครับ คล้ายๆกับฝนจะตกอะผมดูแล้ว
ไม่ให้แต่พอคุณลุนเนาะ เราชี้แค่คู่เนี่ยแม่ลุนเนี่ยอาซารีอ่ะ
อะไรนี่ไม่ฟัง
เราซื้อปอนเนี่ย เราชื่อเบลเนี่ย
อันนี้จะจ้างกันมั้ง
อยู่ตรงนั้นอะมันจะอยู่ตรงนั้นอะ
อ่ะจืดหรือไม่จืด
ดูว่า อะไรนี่เขา
มันคืออยู่แล้ว มันคืออะไร
เอาชื่อบอก
ฮะ ชื่อเยอะ เอาน้ำตาไฟไปเอาน้ำตาไฟไป
เอากินงี้แหละ <laughs> ขี้เกียจ
เนี่ยกี้เฮกันหรอปะ
โอเคเหรอ
กี้ กี้มีเดียนะ
โอเคเด่นเหรอ
จืดก็กินกันแล้วไม่หมดวะ เนี่ย ไม่กิน
ไม่ได้ใช่ไหม
นี่ทุกคนก็นั่งพักกันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ จะมองเห็นจุดชมวิวนะทุกคน นู้นนะครับ เขาลูกตุ๊ดนะ
โม
เป็นจุดชมวิวนะครับที่มานั่งพักกันนะ
วะ ใบสอง
เราชินอะไร
ไปส่อง
โอ้โหจอกใบสองใบสามว่าถึงแล้ว ไอ้หัว
หรือถึงไหน น่าจะสุดนี้
ถึงห้อง
สุดเลย
น่าจะสุดนี้บ่ายสาม
สี่ชั่วโมง
อีกชั่วโมงนึงนะ
แล้ว บ่ายสามตื่นเลยแดงเนี่ยดะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ตัดเงินเด้ง
พรุ่งนี้น่าจะเริ่มฝั่งนู้นอ่ะ
ตัดเงินเด้ง
แดดมาแล้วหาที่หลบไม่แล้ว
เกี่ยวข้าวนี่ไม่มีสาวๆนี่ไม่สนุกเลย
ฮะ
ไม่มีสาวๆไม่สนุก
เกี่ยวข้าวไม่มีสาวๆนะพรใจบอกเลย
ไอ้ ไอ้นายมาเหงาเลย
อือฮึ ต้องมีสาวด้วยนะครับ
เออมีสาว เดี๋ยว
เริ่มงานกันต่อทุกคน
โง่ไป
เกี่ยวเคเลยบุคเลยนะ
แดดร้อนนะครับใส่หมวกนะ
เออมานู่นนะเนาะไม่กว่า
นี่ละ
ก็
ที่ว่ากาเขาปะ
นึกว่าอาจารย์อู้ไม่ใช่เหรอ
นี่ป่ะพุทธเราเสียขี้เหรอ
ไปอยู่ไป ว่าที่อะไรล่ะ
เนี่ยก็เราดูกับป้าก็
อ่ะ
นี่ครับทุกคน ก็เหตุผลที่เอาไว้บนกอนี้นะครับ ก็เพื่อว่าจะได้เก็บง่ายๆนะครับ มันจะมองเห็นได้ง่ายนะ บางทีเนี่ยเวลาที่เราเก็บนะ นี่ถ้ามันร่วงอยู่กับพื้นนะครับ ไม่เอาไว้บนกอ ของต้นข้าวเองนะครับนะ บางทีก็มองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ ถ้าแดดไม่ออกดีนะครับ มันจะไม่แห้งนะ แดดออกดีก็ไม่แห้งนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในใต้ที่ร่มนะครับทุกคน เวลาเราไปตีเนี่ย ข้าวมันจะไม่ร่วงนะครับ ต้องเอาไว้ที่มันโดนแดดดีๆนะ ที่ร่วงอยู่กับพื้นเนี่ยเอามองไม่เห็นนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับใกล้จะจบแล้วเราเริ่มตั้งแต่ตอนบ่ายนะครับ เริ่มมาจากตรงนู้นนะครับ มาถึงตรงนี้นะ จบแล้วนะครับแล้วก็ต้องไปเริ่มตรงนู้นต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปช่วยงานก่อนนะครับ ก็จะถ่ายให้ทุกคนชมแค่บางช่วงนะ
ตาคิวเดียตาหาเลย
ทุกคนก็ช่วยกันหลายคนเนี่ยเสร็จไวนะดูนะ เมื่อกี้ก็ยังเหลือเยอะนะครับ ตรงนี้ ไหลมือไหลไม้ไหลมือเนี่ยแป๊บเดียวนะหมดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะพักกันอีกนั่งสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเริ่มฝั่งนู้นต่อนะครับทุกคน
ไม่เห็นกูลงข้าวอ่ะ
แล้วไอ้ปืนดีกว่า
ครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งกันแล้ว จะเริ่มตั้งแต่ ตรงนู้นนะครับ ทุกคน ตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น มันสองเขต ข้างล่างเนี่ยยังเกี่ยวไม่ได้ ข้างบน จากตรงนั้นครับขึ้นไปข้างบนเนี่ยเกี่ยวได้ละ เดี๋ยวจะไปเกี่ยวตรงนู้นกันต่อนะครับ นี่ครับทุกคนตรงนี้เนี่ยมันเขตมันจะชัดทุกลองดู เห็นไหมภาพมุมสูงตรงข้างล่างเนี่ยมันจะ ขาวๆเขียวๆนะนี่แต่ข้างบนเนี่ยจะเหลืองๆแดงๆนะ มันจะ จะสังเกตได้เลย ว่าไม่เหมือนกัน ต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปนู่นนะครับแล้วก็ขึ้นไปแถบนู้น ประมาณตั้ง1ไร่ได้อยู่ตรงนี้ ครับทุกคนตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะ วันนี้ก็จะเลิกงานกันไวหน่อยนะครับ 16 นาฬิกา จะ 17 นาฬิกาแล้วนะครับทุกคน 5 โมงเย็นนะใกล้จะ 5 โมงเย็นแล้ว ก็จะเลิกงานกันแล้วนะครับ ช่วงเวลาบ่ายนี้ก็ได้งานกันเยอะมากนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเกี่ยวตรงไหนบ้าง ผมจะถ่ายนะครับ
ใช่เรานู้นเลย
ครับผม ผม ให้ดูว่าเขตตรงไหนนะครับ ที่เกี่ยวช่วงบ่ายนะ นี่ครับทุกคนช่วงบ่ายก็ได้ตรงนี้ นะครับแล้วก็ตอนที่ เสร็จจากตรงนู้นนะครับเสร็จจากตรงนู้นแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ตรงนี้ ขึ้นมาถึงนี่นะครับ ได้ประมาณสัก น่าจะ1งานนะครับ1งานน่าจะได้ พรุ่งนี้ก็ต้องลุยกันต่อนะ
ลุยต่อ
ยังเหลือตรงนู้นนะครับโอ้ นู่น
อีกวันหนึ่งได้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
ถ้า6คนนะไม่ถึง โอเคทุก
ข้างบนเรื่อยกว่าแจ็คข้างบนนู้นอ่ะ
สุดนู่นไม่มีแล้วหมดแล้ว
ไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
แม่เกี่ยวไปละ
หมดแล้วเก็บหมดแล้วอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
อ๋อ ฮะ ไหน
เนี่ย
มะอึก
มา
มะอึกยักษ์
นี่ทุกคนมาดูนะ ลูกมันจะใหญ่ๆหน่อยนะ
มะอึกมะอึกมะอึกพัน
อันนี้มันยังไม่สุกนะเนี่ย
มะอึกจริงๆนะเนี่ย
ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นลูกสีเหลืองนะ
ใช่
นี่เป็นลูกสีเขียว
แล้วมันจะมีขนด้วย
นี่มันจะเป็นลูกเนี่ยมันจะมีขนนะทุกคนนี่
นี่ยังไม่แก่มันยังอ่อนอยู่
คือลูก ยังไม่แก่ ลูกใหญ่มากนะครับ ลูกประมาณเท่าส้มนะ
ใหญ่กว่านะ
ผล เท่าผมส้มนะ
เต็มที่อ่ะ น่าจะใหญ่กว่า
จะเป็นแบบนี้นะครับ มะอึ
มาอึก
มะอึ
ลูกมะอึก
<laughs> ไม่รู้นะ
ใช่มะอึกอันนี้มะอึกกะเหรี่ยง
แต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูกันนะครับว่า พื้นที่ที่ ผู้ชมเนี่ยอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
แต่ลูกเบลเลอร์เลยนะ เมื่อในเมืองอ่ะลูกอาทิตย์เดียว ประมาณ
โอเคทุกคนก็ เดี๋ยวขอตัวเดินทางนะครับ กลับไปที่บ้านป่าแล้วนะครับก็ต้องกลับไป อาบน้ำอาบท่า เตรียมกับข้าวกับปลานะครับหุงข้าวนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับที่บ้านป่าเลยนะ กลับกันหมดแล้วครับ รอด้วยครับ ครับทุกคนตอนนี้กลับมาถึงบ้านป่าแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลัง หุงข้าวทำกับข้าวกันกินนะครับ มาเมื่อเช้าไม่เจอทุกคนบุญรอดเนี่ย โน่นบนหลังคาเนี่ยนู่นไงนู่นไง มาขอปลากินครับ
แล้วก็ปลากินนะ
มาขอปลากินเนี่ยเอาปลาทูมาให้
那推掉，那或者把了，我要个。
เดี๋ยวมาดูป้าสร้อยเอาผักอะไรมาทุกคนเลย
คือว่าบ้านก็เกิดมาเลยเนี่ยอาจารย์
เฮ้ยมันผักอะไรเยอะแยะ โอ้โห
那他了没得嘛？没得给他过了嘛？
พริกเพิกอะไรเยอะแยะเลยครับทุกคน
那เนี่ยบ้าเลยจีน่ะ
他到没看见。
แม่เอาผักอะไรมาเยอะแยะเลย
ผักกาดหิน
ผักกาดหิน
ใช่
อยู่กลัวผักกาดหินเลยนะ ผักกาดเพอญอดูเนี่ย
อืม
กาหิง
ผักกาดหิน
ผักกาดหิน
หมูรอด ไปไหนมา มาเมื่อเช้าไม่เจอ
ต้มอยู่
ต้มอยู่ นี่ทุกคนก็ผักที่ป้าสร้อยเอามาเนี่ยว่ามะเขือเปราะ แตงเปรี้ยวแล้วก็พริกนะครับนี่ แล้วก็ผักกาด เนี่ยเอาไว้ต้มเนี่ยผักกาดต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ ผักกาดพวกนี้มันจะขมนะทุกคน มันไม่เหมือนผักกาด
อากาศคมนี่ว่าดินเนอมละ
ผักกาดเนี่ยขม
ต้องปากบ้อง ผัดไตปากบ้อง
ใช่ ผัดไตปลากระป๋อง อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ เขาเรียกผักอะไรนะ
ไหน
เนี่ย
ผักปัง
ผักปัง
ผักปังผักปัง
ปังปังปังมันจะลื่นๆนะทุกคนผักพวกนี้
อืม
นี่ผักปังครับ
Ada ada lagi boleh boy. ไม่ปะมือกันหรอก
พริกมะเขือเปราะ
มันแกนลูกพี่ยังก็ลืมชื่อ
เดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำทุกคน เพราะว่า ไปไล่เข้ามาเนี่ยมันคันเนื้อคันตัวนะ วันนี้ก็มีพ่อครัวพิเศษนะครับ ทุกคนเนี่ยนี่พ่อครัว นะครับก็มาทำกับข้าวให้เรากินนะครับ
โดยตรง
ไม่รู้ว่าไปเรียนเชฟมาจากไหนนะผมดูแล้วนี่ทุกคนแกงเนี่ยไม่ใช่หม้อเล็กๆนะครับ <laughs> มันเต็มหม้อใหญ่เลยนะโอ้โหกะว่าจะกินกันประมาณสัก
ห้ามื้อ
5 มื้อนะครับไม่ก็กินกันได้ประมาณ10 คนเลยนะแกงหม้อนี้มันเล็กไปนะผมว่ามันต้องใช้หม้อใหญ่กว่านี้นะครับนี่ มันในบ้านเนี่ยจะมืดๆหน่อยนะเดี๋ยวผมเนี่ยเปิดไฟกัน
ไป
อ่อนนะไฟมาแล้วครับทุกคนนี่ เมื่อกี้มองไม่เห็นนี่ครับ ไม่รู้ว่าเมนูนี้เรียกว่าเมนูอะไรครับ เมนูนำเสนอครับ
กูก็ไม่รู้
เรียกไม่ถูก มีแต่ฟักทองก็สมุนไพรผักเพิกอะไรเยอะแยะนะครับเต็มไปหมดนะ น่าจะเป็นแกงผักรวมหรือเปล่า
มีแต่สมุนไพร ไม่มีเนื้อ
กระพงกะเพราใบอะไรก็ไม่รู้ครับใส่มาเต็มที่นะ
แกงมั่วแกงมั่ว
แกงมั่วนะครับ
ไม่ใช่แกงซั่วนะแกงมั่ว
ไปถาม
ไม่เนาะ
ซื้อมาแล้ว20 บาท
อันนี้ต้มจืดมั้ย
ต้มจืดอันนี้ต้มจืดต้มจืด มาว่า
ผัดก็อร่อยนะถ้าผัดอ่ะ
บ้าน ต้มจืดเนาะ
เนี่ยผัดก็
ไอ้นี่แกงไม่ใช่ผัดไอ้นี่แกง
อันนี้ไม่ใช่เหรอแต่ผัดอันนี้เหรอ
ต้องต้มจืดอย่างเดียว
ผัดอะไรนั้นก็ได้ ผัดก็อร่อยน้ำปลาจะเป็นน้ำปลากับผัดนี่เราจะที่น้ำเปลือกที่ว่าผัดบ่
ต้มจืดไปเลย
ต้มจืดต้องต้มจืด
ทำเอาเองนะ
<laughs> ได้เลย
ใครจะทำ
เนี่ย
อ๋อพ่อครัวมีพ่อครัววันนี้
เรามีพ่อครัว
ครอบครัวเยอะนะครับ
ประกาศ
อันนี้ผักกาดในต้ม
ต้มนะ
เป็นไงให้มันเกิดแบบแต่
นี่พี่ยัง
มาทุกคนตอนนี้ก็
คนนี้มันเนี่ยบ้านอะไรก็เบอร์อยู่
เขากินอะไรอ่ะ
ก็บ้านอะไรก็เบอร์
ใกล้จะ1 ทุ่มแล้วนะครับก็หิวข้าวแล้ว
อ๋อ
นี่
แม่เนี่ย
ตอนนี้ พี่ชายผมก็มาแล้วนะครับเนี่ยจังเกิลบอยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่
ไอ้หนุ่มผมทองครับหนุ่มผมทองนะ
FC ทุกท่านครับ
พ่อกับแม่ก็รอความหวังตั้งนานนะเมื่อไหร่จะมานะครับบอกว่าจะมาตั้งนานแล้วนะอันนี้มาแล้วนะครับเนี่ย
คนดังมาทีหลัง
พรานใหญ่กับป้าซอยก็ดีใจมากๆเลยนะครับเห็นลูกชายมาแล้ว ทีนี้ผมก็
แต่ว่ายังขาดเลยนะ
ขาดใครครับ
ยังขาดไอ้
อืม
เต้เหรอเต้
คุณเต้คุณเต้ คุณเต้อืม
เต้ โอ้โหคุณเต้ไม่มาเนี่ยผมเสียใจเลย
อันนั้นตรงนั้นนี่พรานใหญ่ทำที่นอนไว้ให้คุณเต้นะครับนะ <laughs>
นั่นแหละมีกระเพาะอะไรเนี่ย
ตรงนั้นเขาบอกว่ามาเนี่ยยุงกัดนะให้นอนใกล้กองไฟเลยนะ
แต่อันนี้มันหนาวไงมันหนาว
หนาวอ๋อ
หนาว
โอเค มาทุกคนมากินข้าวกันครับ
ไอ
บ้านเหนือให้เตี้ยพง ใช่ปะ เดี๋ยวนี้แม่
အကတဲ့လေပူအလူခိတဝနေယေစတိညာလည်းကြဟဲထော့။